วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันที่ 9 หรือวันที่ 10 แล้วนะ
ฮะ
ทำตั้งแต่วันที่ 25 ค่ะ
11 หรือเปล่าเนี่ย
วันนี้ 11 แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ day 11
Day 11 นะคะ เราก็มาตัดไหมกันที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซเนาะ ตอนนี้ก็หน้าก็ยังจะเป็นแบบช้ำๆนิดนึงนะคะ แล้วก็มีอาการบวมนิดหน่อย พยาบาลที่นี่สวยและมือเบามาก สวยด้วยสันเหมือนกันเลย
สวยได้สันเหมือนกัน
ผู้หญิงอย่าหยุดสวยจ้ะนะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า 1 เดือนเป็นยังไง 3 เดือนเป็นยังไงนะคะ แต่ชอบนะ รู้สึกหน้าเปลี่ยนมาก แล้วก็ตาเฉี่ยวขึ้น เวลายิ้มไม่มีตีนกาแล้วจ้ะ <laughs> ไม่ต้องฉีดโบท็อกซ์ตลอดชีวิตแล้ว ตลอดชีวิตไหมวะ
ก็คงประมาณนั้น
เนาะ รู้สึกว่ามันแบบมันเฉี่ยวขึ้น มันเด็กขึ้นนะคะ แล้วก็มันก็หิ้วคิ้วเราขึ้นไปเยอะมากเลยนะ โอเค ขอบคุณนะคะ ตัดไหมต่อ